ค่ะวันนี้หนูก็กับทางทนายนะคะแล้วก็ทางทีมงานของค่ายแล้วก็ตัวหนูเองมาขอคำปรึกษาค่ะกับทางตำรวจไซเบอร์แล้วก็ทางท่านผู้การนะคะก็คือพวกหนูโดน เขาเรียกว่าอะไรคะแบบอาจจะเป็นคนในโซเชียลอะค่ะ คือพยายามจะปลุกปั่นข่าวทำลายชื่อเสียงของทั้งตัวหนูเองทั้งตัวบุคคลเองแล้วก็ทางค่ายของพวกหนูด้วยซึ่งบางเรื่อง ก็ทำให้พวกหนูมีความรู้สึกว่ามันส่งความเสียหายต่อเรื่องชื่อเสียงแล้วก็ผลงานเพราะว่าพวกหนูปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพวกหนูอะทำงานเกี่ยวกับตรงเนี้ยมันต้องใช้เขาเรียกว่าเป็นชื่อเสียงแล้วก็ภาพลักษณ์อะค่ะถ้าสมมติว่ามันทำให้พวกหนูเสียหายมันก็มีผลต่องาน ที่ลูกค้าอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะมันก็เลยทำให้พวกหนูไม่มีความไม่สบายใจก็เลยเข้ามาขอคำปรึกษาวันนี้ค่ะ
ครับ ก็โอเคครับวันนี้น้องโกกินะครับมาแล้วก็ส่วนของทีมงานของน้องด้วยนะครับ จากการตรวจสอบกับทาง เรามีท่านผู้กำกับโชคนะครับกลุ่มงานสอบสวนแล้วก็เครื่องมือพิเศษในการเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเพจเนี่ยขณะนี้นะครับมีคนปลอม Facebook หรือเพจยังมากอยู่แต่เราก็มีการประสาน Facebook ในการปิดกั้นโดยตลอดนะครับลักษณะแบบนี้อาจจะเข้าหมิ่นประมาทโดยปกติทั่วไปถ้าเข้าหมิ่นประมาทโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันจะไม่เข้า14วงเล็บ1แห่งพรบคอมพิวเตอร์แต่มันจะไปเข้ากฎหมายอาญาซึ่งหนักนะมาตรา328เนี่ย ความผิดหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับได้กระทำนะครับโดยการโฆษณานะครับแล้วเขาโฆษณาว่าเราวาดระบายสีเป็นตัวอักษรแผ่นเสียงหรือเสียงบันทึกภาพต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้มีความผิดนะครับโทษ2ปีนะครับจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน
ค่ะ
200,000 บาทอันนี้จะเข้าตามปอาญาปกติในมาตรา328และมาตรา326เนี่ยผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3ใส่ความผู้อื่น ต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าทำให้ผู้อื่นหรือเราเนี่ยเสียชื่อเสียงดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังผู้นั้นจะกระทำผิดเนี่ยฐานหมิ่นประมาทอันนี้ระวังโทษ1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับก็จะเข้า2มาตราคือมาตรา326และมาตรา328แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวจะดูในเรื่องรายละเอียดนะครับยังไม่เห็นภาพของน้องในเรื่องรายละเอียดที่โดนในการโฆษณานะครับและจะเข้าข่ายหมิ่นด้วยหรือไม่ยังไงเนี่ยจะดำเนินการแล้วก็ทำในส่วนที่เกี่ยวข้องแต่วันนี้มาเนี่ยครับถ้าเกิดน้องได้ดำเนินการแล้วเนี่ยก็จะมีการเช็ค IP address มีการเช็คเกี่ยวกับเรื่องผู้ที่ลงเนี่ยเป็นอวตารหรือถ้าเป็นบุคคลถ้าเป็นบุคคลพนักงานสอบสวนก็สามารถที่จะออกหมายเรียกหรือดำเนินการออกหมายจับได้ ลักษณะของน้องอันนี้เป็นเพจหรืออะไรครับเพจหรือตัวเฟซ ที่โดนของเราเนี่ยที่ว่าโดนปลอม
ตัว มีทั้งเพจมีทั้งเฟซแล้วก็มีทั้งช่อง
เพจ
TikTok ด้วยค่ะ
อ๋อ TikTok ด้วยหลายช่องทางใช่ไหม
หลายช่องใช่ค่ะ
หลายช่องทางในการสื่อนะพี่โชคมีอะไรเพิ่มไหม
ที่โดนบูลลี่โดนหมิ่นประมาท
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า งั้นแสดงว่าของน้องโกกิเนี่ยทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ทั้งเพจเนี่ยโดนทั้งหมดนะครับขอแนะนำอย่างบุคคลมีชื่อเสียงเนี่ยของโกกิเนี่ยมีคนตามเป็นล้านคนเนี่ยอยากถามน้องโกกิว่ามีติ๊กฟ้า
ใช่ค่ะ
Meta Verify ไหม หรือมีการเสียเงินเป็นรายเดือนให้กับ Facebook เพื่อจะต้องเป็นการยืนยันตนเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ
นี่ละถึงผมว่าน้องโกกิก็ไม่มี
ไม่มี
คือเขาว่ามีไม่มีคือเราเสียตังค์ทุกเดือนอ่ะให้เดือนให้ Facebook อ่ะไม่มีเพราะส่วนใหญ่ใน100 คนเนี่ยจะมีสักหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับอย่างพี่เนี่ยมีนะครับเรื่อง
ค่ะ
Facebook เนี่ยมันต้องติ๊กสีฟ้าเพราะเราเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นดารานักร้องเป็นอาจารย์สอนเทรดหุ้นแล้วก็จะโดนปลอมอย่างนี้เยอะครับขณะนี้ในการโดนปลอมเรื่องเพจและ Facebook เนี่ยยังมีมากคนก็ถามผู้การแจ้กับพี่โชคว่าทำไมตำรวจไซเบอร์ปิดช้าจัง ผมต้องทำเรื่องไปที่ Facebook นะ ทำเรื่องไปที่ TikTok นะ มันเราต้องประสานเขา เหมือนกันเหมือนที่ผมต้องประสานธนาคารถามว่าทำไมตำรวจไม่ระงับเงินให้เร็วตำรวจระงับเงินเองได้ไหม
ครับยาก
ไม่ได้แต่ประสานธนาคารให้ระงับเงินได้อย่างเงี้ยเช่นเดียวกันแบบนี้ ก็ต้องเมื่อแจ้งความแล้วก็ต้องดำเนินการไปปิดเพจเฟซหรือ TikTok ปลอมได้ นะครับแต่มันยากในกรณีถ้าเป็นบุคคลทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันปิด ยากเพราะ Facebook TikTok มันใช้เวลาในการตรวจสอบแต่ถ้าเป็นส่วนราชการ สถานที่ราชการหรือว่าสท.1ปุ๊บมีปลอมเขาปิดเร็วแต่ส่วนอันนี้จะปิดช้า แต่เบื้องต้นจะเช็คก่อนว่าเป็นอวตาร หรือบุคคลทั่วไปและเข้าเป็นหมิ่นประมาทแบบปกติหรือเข้า14วงเล็บ1หรือไม่ตรงนี้จะดำเนินการตรวจสอบและประสานส่วนเกี่ยวข้องต่อไป
แล้วขอถามตัวโกกิอย่างเพจที่เข้ามาโจมตีเราเป็นอวตารหรือว่าเป็นเพจแบบ คนที่ใช้บัญชี
มี เริ่มต้นอาจจะเป็นมาจากอวตารที่เขาเหมือนสร้างข่าวหรือสร้างประเด็นขึ้นมาแล้วทีเนี้ยก็จะมี บางส่วนที่เป็นทั้งตัวตนบุคคลที่เปิดเผยหน้าแล้วก็มีหลายๆเหมือนเขาเป็นแบบเหมือนแชร์ข่าวต่อกันแล้วก็เอาไปตีแผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่คือทีเนี้ยมันเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นตัวหนูเองตัวทางค่ายด้วยแล้วก็ศิลปินด้วยเพราะว่าเขาพยายามจะเล่นทุกๆอย่างสมมติว่าถ้าเขา โจมตีศิลปินแล้วไม่รอด เขาก็จะเปลี่ยนเป็นประเด็นใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้พวกหนู เสื่อมเสียชื่อเสียงพวกหนูก็มีความไม่สบายใจมากๆเลยอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดมาหลายอาทิตย์หลายวันยัง
เพิ่งไม่กี่วันเองค่ะเพิ่งไม่กี่วันเองเขาบอกว่าหนู
อ๋อ
แต่เขาโพสต์ทุกวัน
ไม่ไปเกณฑ์ทหารซึ่งแล้วเขาตอนเนี้ยคือเพศสภาพหนูก็เป็นแบบนี้แต่ว่าคือเขาเอารูปตอนที่หนูเรียนอยู่มัธยมอะค่ะซึ่งผมสั้นใส่ชุดนักเรียนมีทั้งชื่อสถาบันที่ปักอยู่หน้าอกและมีชื่อนามสกุลแล้วก็โพสต์ชื่อนามสกุลหนูบอกว่าหนูไม่ไปเกณฑ์ทหารซึ่งถ้าเกิดว่าหนูไม่ไปเกณฑ์ทหารแปลว่าหนูทำผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
อ๋อ
หนูก็เลยไม่สบายใจเพราะว่าคือหนูก็ผ่านกระบวนการตรงนั้นมาแล้ว แล้วก็มีสังคมอะค่ะเข้าไปตีแผ่ เรื่องแบบการเกณฑ์ทหารไปอีกเรื่องคือเขามันเหมือนแบบว่าคอมเมนต์ไม่จบอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยมีความไม่สบายใจตรงนี้ด้วย
อืม
โดยส่วนตัวหนูค่ะ
อืม
เหมือนเขาก็แบบขุดคุยเอาข้อมูลส่วนตัวของเรามาด้วยอะ
ต้องฝากเตือน
ใช่ค่ะมีการบูลลี่ด้วยแบบ
ผู้กระทำ
เรื่องความแบบว่า
อ๋อ
ฝากเตือนผู้กระทำว่าไม่ควรทำแบบนี้
แบบไม่สมเขาเรียกอะไรไม่สมประกอบของร่างกายของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีด้วย
อืม อืม อย่างอันนี้ก็คือเขาทำเราเจอมานานหรือยังเพจเนี้ย
สำหรับส่วนตัวหนูใช่ไหมคะตัวหนูเองหนูเพิ่งเจอแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือเขาโจมตีทุกอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจของพวกหนูหรือค่ายของพวกหนูไม่ว่าจะเป็นตัวพี่ชายหนูหรือว่าทุกๆอย่างอะค่ะพยายามจะโจมตีตลอดเวลาทั้งๆที่แบบว่าเราเองก็ไม่เคยที่จะแบบว่าคือพวกหนูเองก็ยังเด็กแล้วก็ยังใหม่ด้วยถ้าสมมติว่าหลายๆท่านรู้สึกอยากจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผลงานหรือเรื่องต่างๆพวกหนูไม่ซีเรียสเลยนะคะพวกหนูน้อมรับแล้วก็รับฟังแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแต่ในวันหนึ่งมันถึงจุดที่ว่าเขามีการ
ผู้แชร์ก็ผิดด้วยนะผู้แชร์
สร้างประเด็นที่มันทำให้เราเสียหายค่ะหนูก็เลยมีความไม่สบายใจตรงนี้ก็เลยได้มาตรงนี้ค่ะ
อืมแล้วก็เพจที่เขาทำเนี่ยคือเป็นแค่ผู้ใช้บัญชีเดียวใช่ไหมคะไม่ใช่แบบ
อืม
หลายๆบัญชีใช่ไหม
น่าจะมีหลายบัญชี
น่าจะมีหลายบัญชีค่ะ
ที่เหมือนลักษณะพยายามช่วยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็คนคนหนึงพูดประเด็นหนึ่งอีกคนหนึงก็เสริมประเด็นนี้ครับที่จริงเวลารวมๆกันแล้วมันเกิดให้ความเสียหาย
อืม
นะครับ
อืม
อย่างตัวของฝั่งของโกกิเองคิดว่าแบบเป็นแค่คนเดียวทำหรือว่าเป็นแบบเป็นกลุ่ม ทำ
หนู ถ้าตัวหนูมองหนูคงมองว่ามันอาจจะเป็นหนูมองหนูใช้คำว่าคนที่มีความคิดไปในแนวเดียวกัน
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหมแต่ว่าเขาน่าจะมีความคิดไปในแนวเดียวกันถึงแบบ ตีกระแสอะไรเงี้ยไปในแนวเดียวกันค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
อย่างข้อความที่เขาโจมตีเรามันเป็นแบบ แนวไหนบ้างยกตัวอย่างได้ไหมคะ
เออ
ที่แบบแรงๆแบบที่เรารับไม่ไหว
ก็ อีเอียงอะไรประมาณนี้พวกคอน้อง
คือบูลลี่เลยอะค่ะแล้วก็มีการแบบเออเหมือนโพสต์เพื่อความสะใจค่ะพี่อย่างเช่นสมมุติว่าแบบเออเห็นแบบอะไรนิดๆหน่อยๆที่เราเอาไปโพสต์แล้วก็เอามาแขวนแล้วว่าแบบเหมือนพยายามที่จะแบบว่าทำให้เราแบบดูไม่ดีตลอดเวลาเลย
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าเราทำอะไรก็ตามที่เราอัปเดตเพราะเราเป็นคนโซเชียลเนาะเราอัปเดตเขาก็จะเอามาแบบเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วสมมุติว่า
อืม
อย่างเช่นกรณีล่าสุดเนาะแบบว่าเออเรามีการเคลียร์ปัญหาให้กับศิลปินเขาก็ สมมติว่าพี่หนูเคลียร์ปัญหาให้กับศิลปินคนนึงเขาก็มองว่าแบบแล้วเรื่องของตัวเองยังไม่เคลียร์อะไรเงี้ยคือเหมือนเขาจะพยายามเอาอีกเรื่องนึงมากลบอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมเหมือนเขาก็อยากแบบ
ใช่
ขุดคุยอยากให้เราแบบเอาเรื่องเสียหายของเรามา
ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งที่เขาโพสต์ออกไปมันก็คือไม่ใช่ความจริงด้วย
ถ้าเป็นเรื่องที่หนูมาวันนี้คือไม่ใช่ความจริงแน่นอนส่วนอันไหนที่เป็นความจริงหนูพวกหนูน้อมรับพวกหนูก็พร้อมปรับอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
อืมอย่างเคสนี้เราอยากให้ผู้การแบบช่วย ค้นหาหรือว่าอะไรเกี่ยวกับคดีนี้บ้าง
ประชาสัมพันธ์ตักเตือน
ได้
ผู้ที่กระทำ
ก็อย่างเคสนี้ก็คือหนึ่ง ก็อยากจะเตือนสำหรับผู้ที่ไปโพสต์เนี่ยกฎหมายมันสูงนะตามที่กล่าวไปแล้วนะถ้าหมิ่นเนี่ยก็ปอาญาด้วยนะสองคนที่แชร์นะผู้กับโชคครับคนที่แชร์ก็โดนนะครับอย่างงวดที่แล้วที่เรามีคดีดังๆแล้วไปแชร์เนี่ยผมไล่เลยนะงั้นคนที่แชร์เนี่ยนึกว่าสบายใจสนุกแชร์ไปมีความผิดด้วย นึกว่าตำรวจไซเบอร์ตามไม่ได้ ไม่จะไปแชร์เรื่องเว็บพนันแชร์เรื่องภาพลามกหรือแชร์ในสิ่งที่เขาโดนลักษณะแบบนี้ของโกกีเนี่ย เรามีเครื่องมือนะครับกองวิเคราะห์นั่งอยู่นี่เราไล่ล่าตลอด ลักษณะนี้จะเข้าปอาญาหรือเข้าพรบคอมหรือเข้าไซเบอร์หรือพื้นที่ก็ตามเราประสานงานกันหมดนะครับไม่มีตำรวจว่าผลักภาระให้พื้นที่หรือพื้นที่มาให้ไซเบอร์ไม่ใช่เรารวมคู่ขนานในการทำทุกคดีและจะต้องไล่ล่า จนกว่าจะรู้ว่าเป็นอวตารถึงแม้เป็นอวตารเดี๋ยวก็ตู้ก็ต้องไปตามว่ามันอวตารจริงไหมอยู่ที่ไหนไม่ใช่อวตารแล้วจบเลยไม่ใช่ นะครับงั้นก็เตือนพวกเราทั้งหมดนะครับการลงโพสต์ใน Facebook แล้วก็ในสื่อต่างๆระมัดระวังครับนะครับตำรวจไซเบอร์กัดไม่ปล่อยเช่นเดียวกับเว็บพนันผมกัดไม่ปล่อย มีบางคนไปพูดนะครับว่าตำรวจไซเบอร์ ขออนุญาตพูดนอกเรื่องนี้นะเรื่องเว็บพนันไม่จับอะไรเนี่ยผมเห็นคนพูดออกสื่อหลายคนแล้วนะพูดระมัดระวังด้วยนะครับเขาทำงานกันเต็มที่กว่าจะจับได้ทีละเคสไม่ใช่ง่ายๆนะครับวิ่งไปทั่วประเทศ ถ้านอกประเทศไปได้ก็ไปแล้วงั้นการออกการพูดจาระมัดระวังด้วยอันนี้พูดนอกเรื่องจากโกกินิดหนึ่งนะครับว่าใครไปพูดอะไรไปโพสอะไรเนี่ยระมัดระวัง คุณจะโดนซะเองในข้อหาหมิ่นประมาทหรือในกรณีที่ไปเอาข้อไม่เท็จจริงแบบนี้ไปลง งั้นต้องระมัดระวังงั้นสท.1เนี่ย เมื่อวานพูดนอกเรื่องหนึ่งผมแทบร้องไห้เลยนะเมื่อวานวันเดียวเสียหาย35 ล้าน ท่านยังอยู่เฉยกันได้ยังไงประชาชนเสียหายไปแล้วนะโกกินะครับ
ค่ะ
ประชาชนเสียหายไปแล้ว2 ปี 4 เดือน 65,000 ล้านบาท ในเรื่องหลอกลงทุนนะครับในเรื่องหลอกให้กลัวตรงนี้หนักมากเลยนะ งั้นเราสื่อต้องช่วยกันสื่อบันเทิงมาก็ดีแล้วงั้นโกกิเช่นเดียวกันที่มาตรงนี้นะครับผมก็ต้องไล่ล่าให้สุดที่สุด ว่ามันอวตารจริงไหมให้น้องเอามาเสียหายอย่างนี้ไม่ได้ถ้าเป็นผู้เสียหายจริงมีการแจ้งความเรียบร้อยผมจะดำเนินการถึงผู้แชร์ด้วยนะ งั้นใครรู้แล้วยังฟังไลฟ์สดนี่อยู่นะระมัดระวังอย่าคิดว่าเป็นเรื่องสนุก ไม่ได้ นะครับงานของไซเบอร์เนี่ยมันต้องทำเป็นนาทีพี่ตู้พี่โชคเนี่ยเขาทำงานเป็นนาทีตำรวจไซเบอร์ไม่มีทำงานเป็นวันหรอกครับ เพราะว่าถ้าทำงานเป็นวันอ่ะ เงินจะไม่อยู่ในท่อ 7,000 ล้านหรอกครับ ที่ว่าสามารถระงับเงินทันในคดีทุกคดีงั้นถ้าทำงานเป็นวันไม่ได้ตำรวจยุคนี้ต้องทำงานเป็นนาที งั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูให้ไล่ให้พี่ตู้ดูด้วยนะครับถึงแม้เป็นอวตารพี่ตู้ต้องเจาะให้ถึงว่ามันอวตารจริงหรือเปล่า ถ้าเจอตัวเรียบร้อยคดีตามกฎหมายตามเนี่ยหนักนะครับหนักนะครับ
ก็ฝาก ถ้าขอถามโกกิเพิ่มอย่างวันนี้ที่เรามาปรึกษาแล้วต่อจากนี้เราจะดำเนินการอะไรยังไงต่อบ้างคะ
ก็ถ้าหลังจากหนูได้รับคำปรึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าอันไหน มันผิดก็ว่าไปตามผิดอะค่ะถ้าสมมุติว่าอันไหนสามารถดำเนินการได้หนูเองก็ต้องขอปกป้องแล้วก็
ครับ
protect ตัวเอง ให้ถึงที่สุดอะค่ะถ้าอันไหนดำเนินการได้หนูก็จะดำเนินการค่ะ
อย่างเรื่องนี้ทำให้เราเสื่อมเสียขนาดนี้เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วถ้าอันไหนมันไม่ดีพวกหนูก็พร้อมน้อมรับนะคะแต่ถ้าอันไหนมันไม่จริงพวกหนูก็ต้องสู้ปกป้องตัวเองอะค่ะ
ครับ
อืมนอกจากตัวเราที่โดนแล้วก็เหมือนแบบมีพ่อแม่อะไรอย่างงี้ก็โดนโจมตีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมันโดนเป็นวงกว้างเลยค่ะแล้วทีเนี้ยมันโดนตีแผ่ออกไปในวงกว้างตอนแรกมันอาจจะยังไม่ใหญ่หรอกแต่ทีเนี้ยพอมันไปเรื่อยๆปุ๊บมัน
นานทิ้งไว้นานมันก็จะ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็แค่อยากจะมาเตือนคนที่เขาปลุกปั่นหรือว่าโพสต์หรือว่าสร้างอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอะค่ะว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ชอบหรือว่าไม่อยากติดตามกันก็อาจจะอยากให้ปล่อยผ่านเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้ค่ะแต่แบบถ้าไม่ชอบแล้วยังมาโจมตีเราอย่างเงี้ยหนูมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่น่ารักค่ะ
อืม
โอเค
อย่างกรณีนี้ก็คือทำให้เราแล้วก็คนที่บ้านแบบไม่สบายใจอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ค่ะไม่สบายใจ
สื่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ หนังสือวันนี้ส่วนใหญ่เป็นสื่อด้านบันเทิงเนาะไม่มีสื่ออาชญากรรม
ค่ะ
จะพูดอาชญากรรมไปนิดนึงกี้
โอเค
<laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ